โอ้นะฮะ
เออ
สนุกไหมครับ เหมือนไม่สนุกจริงเลยว่ะ
ดี สนุกไหม
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย บอกไว้ก่อนนะครับ เราเชิญน้องๆขึ้นมาไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่ะน้องๆ F12 ครับ เย้
เย้
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย รู้สึกว่าเราสองคนจะเป็น
เดี๋ยว แบ่งไปฝั่งนู้นบ้างได้ไหม
ฮัลโหล
เหมือนเรือจะล่มอ่ะมาเอ็นมาฝั่งนี้บ้างไอ้ยืนเถอะทุกคนไอ้อย่าไปไหนอย่าไปไหนก็ได้อย่าไปไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นด้วยนะครับอยากจะบอกว่าที่น้อง
ผมว่า ฮัลโหลวิ่งครับ
เขาคิดเธออะ
สาวหล่อนะสาวหล่อ
คือจะบอกเราให้ฟังก่อนขึ้นเวทีจะโอ๋แบบพี่กิตเขาจะกินผมไหมเขาเหมือนตื่นเต้นมาก เสียงจะโอ๋หน่อยแล้ว
พี่เกียรติจริงๆเราไม่ต้องมาก็ได้นะครับ พี่โอนี่ได้แน่ๆ
นะครับก็ที่เดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่บอกนะครับนั่นก็คืออันดับแรกเลยเราเอาเต้นก่อนไหมอะไรก่อนนะ เมื่อกี้ เราได้ทำการแบบว่าให้ทุกคนขึ้นมาเต้นเราเห็นตัวจี๊ดบ้างแล้วแต่ทีเนี้ยเราจะมีเกมหนึ่งเกมนะฮะเพื่อจะแจกเสื้อ AF ของเรา มี3ตัวด้วยกันขอ อาสาสมัครที่คิดว่าเท้าไฟที่สุด3คน